ครับต้องต้องเรียนพี่น้องเลยว่าไม่ไหวครับ เอาเป็นว่านะครับ เราขอขอเลื่อนนะครับการจัดเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ นะครับสัญญาณอาจจะมาแล้วแต่ว่าคิดว่าคงจะไม่ไหวแล้วพี่น้องครับผมขออนุญาตไปนะไปตั้งหลักแล้วก็พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ดีกว่านะพี่น้อง นะครับ พยายามจะเข้าตั้งแต่ตอนต้นรายการแล้วนะครับแล้วก็ปรากฏสัญญาณไปก็ไม่ครบคือบังเอิญผมเปลี่ยนเครื่องนะชะล่าใจคิดว่าสัญญาณน่าจะโอเคแล้วก็มาตั้งเซตเครื่องใหม่อะไรใหม่นะครับอีกเครื่องหนึ่ง ปรากฏว่ามันออกมาแล้วนี่สัญญาณมีปัญหามากนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นการนะเสียอารมณ์พี่น้องนะต้องขออภัยจริงๆพรุ่งนี้เราว่ากันใหม่ดีกว่านะครับผมจะได้เอาประเด็นต่างๆให้กระชับแล้วก็เนื้อหาสาระที่น่าสนใจเนี่ยนะพรุ่งนี้จะเช็คทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะครับ นะขออภัยจริงๆพี่น้องครับเดี๋ยวเป็นว่าพรุ่งนี้นะค่อยเจอกันตามเวลานัดนะครับสัญญาว่าจะเจอกันในเวลา นี่แหละให้ตรงเวลาหน่อยวันนี้ปล้ำกับเครื่องอยู่จนถึงเวลานู่นครับเลยมาเที่ยงยี่สิบนาทีนะนะ นะพรุ่งนี้นะครับ ไทยกับเวียดนามเนี่ยปอนต่อปอนใครเหนือกว่าใครแล้วก็ข่าวโอสหรัฐกับ สหรัฐกับ จีนในวันนี้ ถึงพลิกถึงขิงกันมากเลย นะเข้มข้นยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ทางเมืองไทยเองผมว่าการเมืองวันนี้นี่ นะมันชักจะพี่น้องชักจะเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะเพราะมันไม่ชอบมาพากลหลายอย่าง นะ ลักษณะที่จะสืบทอดอำนาจเนี่ย แล้วสิ่งที่ผมสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ วันนี้เนี่ย ขบวนการ ทางฝั่งจีนเนี่ยเขารุกคืบนะครับ เขาจะเรียกว่าเขาเรียกว่าชิง ชิงธงอ่ะ ผมได้ฟังการพูดคุยของคุณสุทธิชัยหยุ่น วันนี้จะจับมือกับทาง Standard นะครับ The Standard เนี่ย The Standard นี่รายการคุณภาพเลยนะครับ ผมติดตามมาแล้วก็รู้ว่านะทีมงานเนี่ย <coughs> ใสบริสุทธิ์แล้วก็มีคุณภาพมากแต่ว่าตอนนี้จะจับมือกับคุณสุทธิชัยหยุ่นแล้วก็ เขาจะดึงคนที่เป็นระดับ Think Tank ของระดับนำของประเทศเนี่ยไปรวมกัน แล้วก็บอกประเทศไทยเนี่ยจะต้องไปทางนี้แหละนะคราวนี้ต้องไปทางนี้แหละ นะ นโยบายรัฐบาลพรรคนู้นพรรคนั้นพรรคนี้มาเนี่ยเราไม่ต้องไปฟังหรอกนะจะเอาชุดเนี้ย นะเหมือนกับว่าจะตั้งเป็น Politburo ของประเทศไทยก็ไม่ปานนะ ผมก็เลยว่าโอ้โหมันน่าสนใจซะแล้วต้องมาพูด
เหมือนกับว่าจะตั้งเป็นโพลิตบิวโรของประเทศไทยก็ไม่ปาน
นี่เอานี่ พอสัญญาณเล็กๆอย่างนี้ปุ๊บก็กลับดีนะครับเนี่ย
ผมก็เลยว่าโอ้โหมันน่าสนใจซะแล้วต้องมาพูดเหมือนกับว่าจะตั้งเป็น
เออตอนนี้นี่กลายเป็นดีเนี่ย ว่ายังไงเนี่ยนะ
พอสัญญาณเล็กๆอย่างนี้ปุ๊บก็กลับดีนะครับเนี่ย
เออนะ
ตอนนี้นี่กลายเป็นดีเนี่ย ว่ายังไงเนี่ยนะ
ผมว่าเอาเอายังไงเนี่ยนะครับเนื่องจากวันนี้มันเสียฤกษ์ไปพอสมควรแล้วเนี่ย ผมว่าเรา นะ
ผมว่าเอาเอายังไงเนี่ยนะครับเนื่องจากวันนี้มันเสียฤกษ์ไปพอสมควรแล้วเนี่ย
เลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะพี่น้องนะ ผมจะได้นะเอาแบบให้มัน smooth นะพี่น้องจะได้ไม่ต้องเสียอารมณ์ต้องขออภัยครับนะพี่น้องก็
ผมว่าเรา เลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะพี่น้องนะ
ตอนนี้ก็เสียอารมณ์ไปแล้วนะครับ
ผมจะได้นะเอาแบบให้มัน smooth นะพี่น้องจะได้ไม่ต้องเสียอารมณ์
นะ พรุ่งนี้นะเราว่ากันใหม่ดีกว่านะ
ต้องขออภัยครับนะพี่น้องก็
เอ๊ะมันแปลกเหมือนกันนะครับอยู่ๆในสัญญาณนี่มันแย่ไปหมดนะครับ
ตอนนี้ก็เสียอารมณ์ไปแล้วนะครับ พรุ่งนี้นะเราว่ากันใหม่ดีกว่า
นะ มีพี่อีทนะครับ
เอ๊ะมันแปลกเหมือนกันนะครับอยู่ๆสัญญาณนี่มัน
คุณทัพทิมอยู่ตรงนี้นะครับ หลายท่านก็บอกจะรอ นะมี
มีพี่อีทนะครับ
เสียงเอ็กโคมาจากไหนอ๋อมาจากเนี่ยที่ผมเปิดมือถือนะครับ นะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ดีกว่านะพี่น้องนะนะเอาให้มันให้มันสะใจให้มันดีที่สุดไปเลยดีกว่า เนื่องจากมันเสียฤกษ์ไปแล้ววันนี้ที่จริงผมเองนะ เดินทางเพิ่งจะกลับเข้ามาถึงบ้านนะครับ มาถึงปุ๊บเนี่ยมีเวลาเตรียมตัวสักสิบนาทีนะ นะไปตั้งแต่ นะบ่ายๆเลยนะครับเพิ่งจะกลับมานะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะพี่น้องนะขอบคุณนะครับนะ ช่องดร.เพียงดินก็ไม่ไปอะไรหลายอย่างมันดูสึกรู้สึกจะไม่ค่อย นะจะดีเท่าไหร่นะพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ดีกว่านะพี่น้องนะขอบคุณมากนะครับ บุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะ สวัสดีครับ